หมูแนมแลมเลิศรส พร้อมพริกสด ใบทองหลาง พิศห่อเห็นร่างช้าง ห่างห่อหวน ป่วนใจโหย
ถอดคำประพันธ์หมูแมนมีรสดีเยี่ยม พร้อมมีพริกสดกับใบทองหลางเคียง พี่มองดูห่อหมูแนมแล้ว เห็นสวยงาม แต่ครั้นพอพี่ห่างห่อหมูแนมทำให้หัวใจพี่ปั่นป่วนคิดถึงแต่น้องอยู่ตลอดเวลา ลักษณะของอาหาร เป็นอาหารว่างคล้ายยำ หรือเมี่ยงหมูแนมมีรสชาติคล้ายกับยำ มีรสชาติเปรี้ยวเค็มไม่หวานมาก ลักษณะคล้ายลาบ เพราะใส่ข้าวคั่วหอมแดง และถั่วห่อด้วยใบทองหลาง วิธีทำ 1. ผสมน้ำส้มซ่า น้ำมะนาว เกลือ น้ำกระเทียมโดง น้ำตาลทราย ข่าในชามผสมคนให้เข้ากันชิมให้ได้รสเปรี้ยวเค็มหวานแล้วใส่เนื้อหมูหนังหมูลงไปผสมคนให้เข้ากันดีใส่ถั่วลิสงข้าวคั่วลงผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน 2. จัดผักทั้ง 3 ชนิดลงบนจานใส่หมูที่คลุกเคล้าแล้วลงไปราดหน้าด้วยหัวกะทิโรยด้วยหอมแดงกระเทียมโดงผิวส้มซ่า และพริกชี้ฟ้า